สวัสดีทุกคนนะครับ ผมบอลและวันนี้ผมอยู่กับคีย์บอร์ดตัวหนึ่งนะครับที่ถูกพูดถึงมาก ๆ ในวงการ e-sport เลย เรียกว่าใครกำลังมองหาคีย์บอร์ด gaming สักตัวหนึ่งที่ไซส์ หกสิบเปอร์เซ็นต์มีฟังก์ชัน Snap Tap และสามารถใช้ Rabbit Trigger ได้ แต่ไม่ใช่ Magnetic อ่ะ เป็นยังไงเดี๋ยวมารู้จักกับคีย์บอร์ดตัวนี้ครับ Razer Huntsman วี สาม Pro Mini นะครับตัวนี้เป็นแบบ White Edition นะครับเป็นแบบสีขาว เดี๋ยวมารอดูกันนะครับว่าคีย์บอร์ดตัวนี้มีอะไรกันบ้างไปเดี๋ยวผมมาเล่าให้ฟัง Viper Huntsman วี สาม Pro Mini ตัวนี้นะครับเป็นแบบ White Edition นะครับหรือว่าสีขาวนั่นเอง บอกเลยใครที่มี Viper วี สาม Pro เนี่ยเอามาวางคู่กันเนี่ยเข้ากันสุดๆ สวยมากๆ และคีย์บอร์ด gaming ตัวนี้นะครับเป็นคีย์บอร์ดที่มี Layout Size แบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์บอกเลยว่าอันนี้ต้องถูกใจสายแนวเกม เอฟ พี เอส อย่างแน่นอน เพราะด้วยขนาดตัวที่เล็กของเขาเนี่ยมันทำให้พื้นที่ที่โต๊ะเนี่ยเหลือเยอะมากขึ้นนั่นเองนะครับเวลาเราสะบัดเมาส์เนี่ยสบายมือมากๆ ไม่มีอะไรมาขวางไม่มีอะไรมาติดแน่นอน และตัวคีย์บอร์ดรุ่นนี้นะครับยังมีให้เราเลือกอีก สอง แบบนะครับนั่นก็คือ Huntsman วี สาม Pro ที่มี Layout แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Huntsman วี สาม Pro แบบ ที เค แอล ที่มี Layout อยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวปุ่มใช้ พี บี ที Keycap แบบ Double Shot เคลือบผิวแบบด้านเงา ให้สัมผัสที่เป็นเอกลักษณ์คล้ายกับ Viper วี ทรี Pro ใครที่ชอบ feel แบบนั้นก็น่าจะชอบตัวนี้เช่นกัน ส่วนผิวบนนะครับเป็นอลูมิเนียม top plate ที่ผลิตจากอลูมิเนียมเกรดเครื่องบินเลย เพราะฉะนั้นจะแข็งแรงทนทานรองรับการใช้งานที่หนักหน่วง และก็ไม่บิดงออย่างแน่นอน และด้านหลังนะครับก็จะมีที่ปรับระดับความสูงนะครับที่เราสามารถปรับได้ สอง step มาพูดถึงฟังก์ชันของคีย์บอร์ดตัวนี้กันบ้างนะครับ คีย์บอร์ดตัวนี้สามารถใช้ได้ทั้ง Rabbit Trigger และก็ Snap Tap จุดเด่นของคีย์บอร์ดตัวนี้นะอยู่ที่สวิตช์เพราะสวิตช์ของคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเป็น Razer Analog Optical Gen สอง ที่บอกว่าเป็น Analog นะครับเพราะว่าตัวนี้ไม่ใช่เป็นแบบ Magnetic Switch นะครับไม่ได้ทำงานผ่านตัวแม่เหล็กคลื่นแม่เหล็ก แต่ทำงานผ่านการตรวจจับด้วยแสงอินฟราเรดนั่นเองทำให้มีความแม่นยำที่สูงมากๆ ที่ให้การตอบสนองนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สี่มิลลิเมตรและอายุการกดเนี่ยใช้งานได้ถึง หนึ่งร้อย ล้านครั้ง และถ้าจะลองเปรียบเทียบ Razer Optical Analog Gen สอง Switch กับ Hall Effect Switch นะครับเรื่องของการตอบสนองความไวนะครับของ Razer จะเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด millisec ในขณะที่ Hall Effect นะครับโดยรวมเนี่ยเฉลี่ยอยู่ที่ระหว่าง หนึ่งจุดแปด ถึง สามจุดแปด millisec แล้วก็ตัวการส่งสัญญาณเนี่ยหรือว่าความแม่นยำเนี่ยตัวกลไกของ Razer เนี่ยครับจะไม่ถูกกระทบจากสิ่งรอบข้าง ในขณะที่กลไกของแม่เหล็กหรือว่า Hall Effect นะครับอาจจะโดนเรื่องของอุณหภูมิ หรือว่าสนามแม่เหล็กจากตัววัตถุอื่นๆ เข้ามาแทรกแซงได้นั่นเอง และคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับยังมีระบบ Quick On Board Adjustment สำหรับการปรับแต่ง Actuation Point Rapid Trigger และก็ Snap Tap แบบที่ไม่ต้องผ่านโปรแกรม Razer Synapse อีกด้วย แต่ถ้าเรานะครับอยากปรับแต่งอะไรที่มันละเอียดขึ้นนะครับก็สามารถไปปรับแต่งผ่านโปรแกรม Razer Synapse ได้ ซึ่งโปรแกรมตัวนี้นะครับก็จะมีมาให้เราดาวน์โหลด หลังจากที่เราเนี่ยเสียบอุปกรณ์ของเราเข้ากับตัวคอมพิวเตอร์เลยนั่นเองอ่ะเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงจากคีย์บอร์ดกันนะครับว่าเป็นยังไง อ่ะเดี๋ยวมาดูการใช้งานจริงกันดูบ้างนะครับว่าหลังจากที่ผมเอาคีย์บอร์ดไปเล่นเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
Nice try. Too slow. Bad move. Taken out. That's three. Kill. Back off. Bye-bye. Nice try. That's three. Almost ready. Taken out. Go, go, go. Here we go. You blink. That's three. Not ready yet.
โอเคครับ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดกับ Razer Huntsman V สาม Pro Mini นะครับ ใครถูกใจกันบ้างกับคีย์บอร์ดตัวนี้ โดยส่วนตัวผมค่อนข้างที่จะชอบคีย์บอร์ดตัวนี้มาก ๆ เลยนะ ยกเว้นอย่างเดียวคือเสียงของมัน แต่ feeling แล้วก็สัมผัสอื่น ๆ เนี่ย ผมค่อนข้างที่จะถูกใจ รู้สึกว่าเป็นคีย์บอร์ดตัวหนึ่งที่ทำให้ผมเนี่ยกลับมาสนุกแล้วก็เพลิดเพลินกับการเล่นเกมได้มาก ๆ เลย ใครที่สนใจคีย์บอร์ดตัวนี้ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติม หรือว่าไปจัดกันได้นั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามกันด้วยนะครับเผื่อผมมี gadget อะไรใหม่ๆ จะได้เอามารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม